เป็นภาคต่อที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวเกมไปเลยนะครับ กับการผจญภัยในดินแดนลูกเต๋าอย่างซีรีส์ Lost in Random ซึ่งในภาคแรกเนี่ยตัวเกมจะเป็นแนว Adventure แต่มาในภาคนี้กลับกลายเป็น Action Roguelike Hack and Slash แบบเต็มตัว เน้นการเล่นซ้ำหลายๆรอบเพื่อปลดล็อกความสามารถต่างๆของตัวละครเพิ่มเติม ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไง ไปดูด้วยกันเลยครับใน Lost in Random The Eternal Die Review มาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องก่อนครับ โดยภาคนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาคที่แล้วเลย ขอขึ้น Spoiler Alert ภาคที่แล้วนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ในภาคที่แล้วหลังจากที่ราชินีได้พ่ายแพ้กับน้องอีเวน เธอก็ฉันไปสู้กับ Black Die ต่อ หรือว่าเจ้าลูกเต๋าดำที่เป็นต้นตอของเหตุการณ์ในภาคแรกนั่นเอง แต่ตัวเธอที่กำลังสู้กับ The Black Die อยู่ กลับถูกดูดเข้าไปในลูกเต๋า และนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ในภาคสองครับ ตัวเราจะได้รับบทเป็นอเล็กซานดราหรือว่าอดีตราชินีแห่งอาณาจักรแรนดอมที่ถูกดูดเข้ามาใน Black Die พร้อมกับฟอร์จูนลูกเต๋าคู่ใจของเรา และเมื่อเข้ามาแล้วรูปลักษณ์ของตัวเธอเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กรวมถึงพลังเกือบทั้งหมดตอนที่เป็นราชินีเนี่ยก็หายไปด้วย ซึ่งภายใน Black Die ตัวอเล็กซานดราก็จะพบเจอกับแมร์ the Knight หรือว่าผู้เป็นตัวตนของลูกเต๋าดำลูกนี้ และเป้าหมายของเราก็คือการกำจัดแมร์จากนั้นก็หาทางออกไปด้านนอกให้ได้ครับ ในระหว่างการเดินทางตัวอเล็กซานดราจะพบเจอกับเหล่าสิ่งมีชีวิตมากมายที่เธอเคยจับพวกเขาเข้ามาขังไว้ใน Black Die เมื่อสมัยยังเป็นราชินี และตัวละครเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ที่คอยช่วยเรามอบ quest หรือว่าคอยอัปเกรดตัวเราที่อยู่ใน Black Die ให้นั่นเองครับ ในด้านของ gameplay นะครับ Lost in Random The Eternal Die จะเป็นการเล่นรูปแบบ Action Roguelike โดยเราต้องเข้าไปในกระดานที่มีรูปร่างเหมือนเขาวงกตแบ่งเป็นห้องๆ ในแต่ละห้องผู้เล่นก็จะพบกับอีเวนท์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะแบ่งอีเวนต์เป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆตามนี้แล้วกันนะครับ แบบแรกเป็นห้อง monster เป็นห้องที่เราจะได้พบเจอกับเหล่าศัตรู และต้องเอาชนะศัตรูให้หมดถึงไปห้องต่อไปได้ครับ แบบที่สองเป็นห้องกับดักครับ เป็นห้องที่ไม่มีศัตรูโผล่มา แต่ว่าจะมีกับดักขวางทางตลอด เราจะต้องหาทางไปถึงเส้นชัยให้ได้เพื่อเปิดทางไปต่อครับ โดยห้องสองแบบนี้นะครับ เมื่อเราเคลียร์ห้องได้ เราก็จะได้ของรางวัลเป็นตัวเลือกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดเพิ่มพลังชีวิต เงินทอง หรือว่าไอเทมอื่นๆ ซึ่งเราสามารถเลือกได้จากหนึ่งในสองที่โผล่มาให้เราเก็บครับ แบบที่สามจะเป็นห้องพิเศษครับ อาจจะเป็นห้องที่มีร้านค้า ห้องที่มีมินิเกม หรือว่าเป็นห้องที่มีไอเทมให้เก็บ และสุดท้ายเป็นห้องเนื้อเรื่องครับ จะว่าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าเป็นห้องที่อเล็กซานดราจะได้รำลึกถึงเหตุการณ์สมัยที่ยังเป็นราชินี ว่าเราเคยสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ก่อนที่จะเข้ามาในลูกเต๋า ถัดมาที่ตัวกระดานครับ ตัวกระดานจะถูกแบ่งเป็นสี่ชั้นใหญ่ๆครับ ได้แก่ ชั้นแรกชั้นปราสาท ชั้นที่สองชั้นหนองน้ำ ชั้นที่สามเป็นโรงงาน และสุดท้ายก็เป็นอาณาจักรแห่งความมืดครับ ซึ่งเมื่อเราเดินทางจนเจอทางผ่านของแต่ละชั้นเนี่ย เราจะต้องไปสู้กับบอสประจำชั้นก่อนครับ แล้วจะถึงไปยังชั้นถัดไปได้ โดยบอสแต่ละชั้นจะเป็นบอสตายตัวนะครับ ชั้นแรกของปราสาทจะเป็นอัศวินคู่ ชั้นสองน่าจะเป็น กบมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน ชั้นสามเนี่ยเป็นหุ่นยนต์นะครับ และชั้นสุดท้ายก็จะเป็นบอสใหญ่ของอาณาจักรมืดครับ หรือว่า Mare the Night นั่นเอง ซึ่งในระหว่างการเดินทางแต่ละชั้นเนี่ยจะมีกิมมิคเล็กๆอยู่ครับ แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากเลยนะ มันคือการ fast travel ครับ เราสามารถย้ายไปห้องที่เราเคยผ่านมาแล้วได้ครับ ซึ่งเราจะไปในตอนไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่ได้สู้หรือว่าไม่ได้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง ซึ่งระบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนการผจญภัยในแต่ละชั้นได้ครับ อย่างเช่นมีครั้งหนึ่งผมไปเจอห้องที่สามารถเติมพลังชีวิตได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเลือดผมยังเต็มอยู่เลย เพราะงั้นเราก็เลยเว้นห้องนี้ไว้ก่อน แล้วก็ไปห้องอื่นต่อครับ และจากนั้นก่อนที่ผมจะขึ้นไปสู้บอส ผมก็วาร์ปกลับมาที่ห้องนี้ก่อน เพื่อเติมเลือด จากนั้นค่อยไปสู้บอสก็ได้ครับ อีกหนึ่งสถานที่ใน Black Die นะครับ จะมีที่ที่เรียกว่า Sanctuary อยู่ ที่นี่จะทำหน้าที่เป็นเหมือน hub หรือว่าห้องเตรียมตัวก่อนไปออกไปเล่นนั่นเองครับ โดยการที่เราจะมาที่นี่ได้ เราจะต้องตายระหว่างเล่นหรือไม่ก็เอาชนะแมให้ได้ในแต่ละรอบก่อนครับ จากนั้นเราก็จะมาโผล่ที่นี่ เดิมทีห้องนี้จะเป็นห้องโล่งๆครับ มี เอ็น พี ซี อยู่ไม่กี่คน แต่ว่าเราสามารถเชิญผู้คนที่เราเจอระหว่างทางเนี่ยให้กลับมาที่นี่ได้นะครับ และแต่ละคนก็จะคอยช่วยเหลือเราต่างๆมากมายครับ เช่นแชนส์เป็นหุ่นหมากรุกครับที่คอยมอบ quest หลักให้กับเรา แร็กเป็นหุ่นยนต์ที่คอยอัปเกรดอาวุธให้กับเรา และตัวละครอื่นๆที่คอยช่วยเหลือเราครับ อย่างเช่นการเพิ่มค่า stat ถาวร หรือว่าการเปลี่ยนชุดสำหรับสายแฟร์เนี่ยก็มีเหมือนกันครับ รวมไปถึงทางที่จะออกสู่ข้างนอกเนี่ยก็อยู่ใน Sanctuary นี้ด้วยเหมือนกัน และสิ่งของที่เราจะนำมาใช้ในการอัปเกรดตัวละครหรือว่าส่ง quest นะครับ เราก็สามารถหาได้จากการลงไปเล่นในแต่ละรอบเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เกมที่เราต้องเล่นครั้งเดียวแล้วไปถึงบอสแล้วจบเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องค่อยๆตามหาของค่อยๆอัปเกรดตัวละครเพื่อผ่านไปให้ได้ครับ ถัดมาในส่วนของ Combat จะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเน้นการต่อสู้ที่รวดเร็วแล้วก็เน้นการจับจังหวะในการโจมตี ซึ่งการโจมตีของเราเนี่ยก็จะมีการโจมตี สาม รูปแบบหลักๆครับ ได้แก่การใช้อาวุธโจมตี ซึ่งเราสามารถทำการโจมตีธรรมดาหรือว่ากดค้างเพื่อทำการชาร์จโจมตีได้ครับ แบบที่สองคือการโจมตีในการโยนลูกเต๋าเจ้าฟอร์จูนออกไปนั่นเองครับ เพื่อสร้างความเสียหายวงกว้าง แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องวิ่งไปเก็บเจ้าฟอร์จูนต่อนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำการโยนเจ้าฟอร์จูนได้อีกครั้ง และสุดท้ายก็คือการใช้การ์ดครับ การใช้การ์ดจะเป็นเหมือนกับการใช้ skill ครับ ที่เวลาใช้จะต้องเสียเกจพลังงาน ซึ่งการ์ดเนี่ยก็มีหลายแบบครับ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละรอบเราได้การ์ดอะไรมา อันนี้ก็เป็นระบบสุ่มเช่นกัน ทีนี้มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างครับ ซึ่งอาวุธของอเล็กซานดราก็จะมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันครับ ได้แก่อาวุธดั้งเดิมของเธอ เป็นดาบ Sword of Sixtopia ที่เป็นสาย balance ธนู Seven Purity Striker ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้ หอกและ Soft Lady Luck จะเน้นความเร็วเป็นหลักครับ แล้วก็ค้อน Hell Even Hammer เป็นค้อนที่พลังโจมตีสูง แต่ก็แลกมาด้วยความเร็วโจมตีที่ช้าลงครับ ซึ่งอาวุธทั้งสี่เราสามารถทำการอัปเกรด แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ โดยการคุยกับแร็กใน Sanctuary นั่นแหละครับ การอัปเกรดอาวุธก็จะมีตั้งแต่การเพิ่มพลังโจมตี การเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี อย่างเช่นธนูเราสามารถเปลี่ยนการชาร์จยิงให้เป็นธนูระเบิดได้ครับ หรือค้อนเมื่อเราทำการฟาดไปจะทำให้เกิดเป็นบ่อพิษขึ้นมา ดาบเมื่อชาร์จโจมตีแล้วสามารถปล่อยพายุออกไปได้ อันนี้ก็แล้วแต่สายของแต่ละคนเลยครับว่าอยากเล่นสายไหนถนัดอาวุธอะไร ถึงตรงนี้ตัวเกมอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างจากเกมอื่นๆในแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความสนุกของ Lost in Random มันคือการสุ่มครับ และตัวเกมก็จะมีระบบ Relic หรือจะเรียกว่าคล้ายๆกับ option เสริมของ skill เราก็ได้ครับในแต่ละรอบ โดย Relic เราจะหาได้แบบสุ่มจากการเคลียร์ห้องหรือว่าซื้อในร้านค้าของแต่ละรอบครับ ซึ่งเมื่อเราจบรอบนั้นเราก็ต้องหาใหม่ แต่ Relic พวกนี้มีความหลากหลายมากครับ แต่ละชิ้นก็จะเล่นกับการโจมตีของอเล็กซานดราและฟอร์จูนได้เป็นอย่างดีด้วย อย่างเช่นมี Relic ที่หากเราโยนฟอร์จูนไปออกหน้าได้หกจะทำให้ศัตรูที่โดนฟอร์จูนโจมตีเนี่ยถูกหยุดเวลาชั่วขณะ หรือว่าถ้าเราโยนฟอร์จูนออกได้หน้าหนึ่งหรือสองเนี่ยตัวฟอร์จูนก็จะปล่อยเป็นพิษหรือว่าปล่อยไฟออกมารอบตัวด้วยครับ อีกอย่างที่เป็นลูกเล่นของ Relic นะครับก็คือตัวสีของ Relic แต่ละประเภทนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเกมบิงโกครับ โดยถ้าเกิดว่าเราวาง Relic สีเดียวกันติดกัน สาม ช่องขึ้นไปเนี่ยตัวอเล็กซานดราก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นตามสีที่เราวางเรียงได้ครับ และสีก็จะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันครับ แบ่งเป็นสีแดง เพิ่มพลังโจมตีของอาวุธ สีเหลือง เพิ่มพลังโจมตีของการ์ดหรือว่า skill สีฟ้า เพิ่มพลังโจมตีของลูกเต๋า สีม่วง เพิ่มพลังโจมตีของธาตุหรือว่าสถานะต่างๆ แล้วก็สีเขียวที่จะเป็นเพิ่มค่าโชคครับ และเมื่อ Relic ถูกเรียงสีเรียบร้อยแล้วนะครับ สีที่ติดอยู่กับของ Relic ชิ้นนั้นเนี่ยก็จะหายไป ทำให้ในแต่ละรอบเราต้องเลือกการวาง Relic ให้ดีครับว่าเราเล่นสายไหน และจะวางรูปแบบไหนบ้างฮะ สรุปนะครับความสนุกของ Lost in Random The Eternal Die เนี่ยนอกจากจะเป็นเกม Hack and Slash ที่เน้นความเร็ว เน้นจับจังหวะ ยังมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ ในแต่ละรอบเราสามารถปั้นสายได้ไม่ซ้ำเลยครับทำให้เราได้ลองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอด ตัว Relic หรือตัวการ์ด skill เนี่ยก็มีให้เยอะพอสมควรนะครับทำให้เราอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆบ้าง แต่ก็มีซ้ำบ้างก็เหมือนกันนะฮะ และเกมนี้นะครับต่อให้เราเอาชนะบอสได้เนี่ยก็ยังมีคอนเทนต์รองรับนะครับสำหรับการเล่นซ้ำต่อไปอย่างเช่น การทำ quest หลักของตัวละครทุกคนให้เสร็จนะครับ การทำ challenge รอบใหม่ในระดับที่ยากขึ้น การตามหา Relic และการ์ดให้ครบครับ ถ้าจะให้พูดโดยรวมก็เป็นเกมที่สนุกและได้เพลินๆครับ ทั้งนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับบน Steam พี เอส ไฟว์ Xbox แล้วก็ Nintendo Switch ก็มีเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครที่เป็นสมาชิก Game Pass เนี่ยตัวเกมมีอยู่บน Game Pass นะครับ ก็ไปโหลดมาเล่นได้เลย ถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว Lost in Random The Eternal Die ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ